ติดฟิล์มกันรอยซีรีส์ไหนดีคลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับผมเอิร์ธพีแคร์นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำฟิล์มใสกันรอยนะครับสำหรับคนที่อยากปกป้องสีรถนะครับด้วยการติดฟิล์มใสกันรอยนะครับเพราะปัจจุบันเนี่ยฟิล์มใสกันรอยเนี่ยมีหลากหลายนะครับ ที พี เอช ที พี ยู นะครับแล้วก็ ที พี ยู เนี่ยมีอีกหลายชนิดหลายประเภทอีกนะครับแบบไหนมันถึงจะเหมาะสมกับเราทั้งในเรื่องของการใช้งานงบประมาณนะครับของเรานะครับ P Care ก็จะมีอยู่ สอง แบรนด์นะครับก็จะมี Armad กับ Armor นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าทั้งสองแบรนด์เนี่ยจะมีจุดเด่นจุดด้อยข้อดีข้อเสียเนี่ยยังไงนะครับส่วน Armad เนี่ยเขาผลิตอยู่ทั้งหมด ห้า ซีรีส์นะครับแต่เราจะนำเข้ามาให้บริการเนี่ยเพียงแค่ สี่ ซีรีส์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ฟิล์มตัว Red Series กันก่อนนะครับเป็นฟิล์ม ที พี เอช นะครับ Base Material ของตัวนี้จะเป็น Molecular นะครับจะเป็นเนื้อ ที พี เอช คุณภาพสูงนะครับความหนาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ไมครอนนะครับส่วนกาวที่นำมาผลิตเนี่ยนำมาใช้เนี่ยก็จะเป็นระบบสเปรย์นะครับพ่นลงไปบนเนื้อฟิล์มเลยนะครับและเป็นกาวที่ดีที่สุดในโรงงานผลิตฟิล์มใสกันรอยณตอนนี้นะครับและ top coat ก็จะมีระบบ Hydrophobic Effect แล้วก็ Self Healing Effect นะครับ Self Healing Effect ตัวนี้จะยังต้องอาศัยความร้อนในการฟื้นฟูสภาพผิวอยู่นะครับจุดเด่นในเรื่องของราคานะครับที่ไม่สูงมากนะครับติดรอบคันเนี่ยราคาก็อยู่ประมาณ สองหมื่น กลางๆนะครับสำหรับรถไซส์เล็กสุดนะแต่ก็จะมีข้อจำกัดในการใช้งานเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเนื่องจากจะไม่ค่อยทนต่อแสงแดดนะครับซึ่งบ้านเราเนาะก็เป็นที่รู้ๆกันอยู่ว่าบ้านเราเนี่ยแดดแบบไปแข่งชิงแชมป์โลกได้เลยหรือใช้งานหนักจอดตากแดดเยอะอย่างเงี้ยคุณภาพของฟิล์มก็จะ drop เร็วนะครับโดยเฉพาะรถสีดำเนี่ยใช้ไปสักพักหนึ่งก็จะเห็นถึงการ drop ของตัวฟิล์มเลยนะครับแต่ถ้าใช้งานไม่เยอะใช้งานไม่หนักไม่ค่อยได้จอดตากแดดนานๆออกต่างจังหวัดทีอย่างนี้นะครับก็พอใช้ได้นะครับสำหรับราคาย่อมเยาต่อมานะครับจะเป็นฟิล์มเกรด ที พี ยู นะครับตัวนี้ก็จะมี Blue Series Glow Series แล้วก็ Platinum Series นะครับทั้ง สาม ตัวนี้จะเป็นเนื้อเกรด ที พี ยู ทั้งหมดนะครับ Base Material ตัวนี้ที่นำมาผลิตนะครับจะเป็นตัว บี เอ เอส เอฟ นะครับนำเข้าจากเยอรมันทั้งหมดนะครับจะแตกต่างกันในเรื่องของความหนานะครับ Blue Series เนี่ยความหนาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ไมครอนนะครับอายุการใช้งานก็ประมาณ สาม ปีถึง ห้า ปีนะครับตัวนี้เราจะรับประกันตัวเนื้อฟิล์มให้ สาม ปีนะครับส่วน Glow Series นะครับความหนาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ไมครอนนะครับอายุการใช้งาน สี่ ปีถึง หก ปีนะครับตัวนี้ฟิล์มเราจะรับประกันให้ที่ สี่ ปีนะครับและ Platinum Series นะครับความหนาอยู่ที่ สองร้อยสิบห้า ไมครอนนะครับอายุการใช้งานก็ประมาณ ห้า ปีถึง เจ็ด ปีนะครับรับประกันเนื้อฟิล์มให้ ห้า ปีนะครับคุณสมบัติที่แตกต่างกันก็จะมีในเรื่องของความหนาที่เพิ่มขึ้นนะครับความหนาที่เพิ่มขึ้นจะทำให้การปกป้องเนี่ยดีขึ้นนะครับลดการฉีกขาดหรือการป้องกันในเรื่องของแรงกระแทกเช่นสะเก็ดหินหรือรอยขีดข่วนอะไรพวกนี้ได้ดีกว่านะครับในเรื่องของระบบ Self Healing Effect นะครับการฟื้นฟูสภาพผิวด้วยตัวเองของฟิล์ม Armad เนี่ยก็ยังจะต้องอาศัยความร้อนในการฟื้นฟูอยู่นะครับในเรื่องของความโปร่งใสความเงาความเคลียร์เนี่ยในเมื่อใช้ Base Material ของเป็นตัว บี เอ เอส เอฟ นะครับความโปร่งใสความเงางามเนี่ยก็จะค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับเมื่อติดลงบนสีรถแล้วเนี่ยจะทำให้รถเราเงาขึ้นสวยขึ้น กว่าเดิมนะครับ การปกป้องเนี่ยจะดีกว่าการเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกเนี่ยหลายเท่าเลยนะครับ ส่วนราคาไซส์เล็กสุดนะครับก็จะเริ่มต้นที่ สามหมื่น ไปปลายไปจนถึง ห้าหมื่น ต้นๆนะครับตามลำดับ Blue Series Gold Series แล้วก็ Platinum Series นะครับใครอยากได้ความหนาเท่าไหร่ก็ลองพิจารณากันดูนะครับจากความหนาเนี่ยจะมีผลต่อการใช้งานครับผมต่อไปนะครับเป็นแบรนด์ของ เอ พี เอฟ นะครับหรือ Armor Paint Protection Film นะครับซึ่งแบรนด์นี้เนี่ยจะแตกต่างกันกับแบรนด์ Armaf ทั้งในเรื่องของคุณภาพฟิล์มและขั้นตอนการทำงานนะครับจะเรียกได้ว่าเป็นแบรนด์ที่เราขายดีที่สุดก็ได้นะครับและที่สำคัญคุณภาพของฟิล์มเนี่ยก็ดีที่สุดเช่นกันเพราะเทคโนโลยีที่ Armor ได้นำมาผลิตฟิล์มเนี่ยเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดนะครับในปัจจุบันจะมีตัวที่นำเข้ามาใหม่ในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยซึ่งฟิล์มกันรอยของ Armor เนี่ยนะครับจะมีทั้งหมด หก ซีรีส์นะครับจะแบ่งมาเป็นแบบเงา สี่ ซีรีส์แล้วก็แบบด้าน สอง ซีรีส์นะครับซึ่งเป็นฟิล์มเกรด ที พี ยู ทั้งหมดเลยนะครับมาดูกันที่ซีรีส์แรกกันก่อนนะครับก็คือ Bright Series นะครับซึ่งฟิล์มเกรด ที พี ยู นะครับ Base Material เนี่ยผลิตจากวัตถุดิบ Lupiso นะครับนำเข้ามาจากสหรัฐอเมริกาเป็นวัตถุดิบที่ดีที่สุดในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับปีที่แล้วนั่นเองมีจุดเด่นในเรื่องของความโปร่งใสความเงาสูงนะครับผิวของเนื้อฟิล์มนั้นก็เรียบเนียนนะครับไม่มีผิวส้มมักจะอยู่ในแบรนด์ชั้นนำรุ่น top ๆของค่ายนั้นๆนะครับเนื้อฟิล์มเนี่ยจะมีเกรดที่มีความเหนียวและยืดหยุ่นสูงนะครับและคืนรูปได้ดีกว่าฟิล์มที่ Base Material บี เอ เอส เอฟ ค่อนข้างชัดเจนนะครับฟิล์มเกรดนี้จะมีความหนาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ไมครอนนะครับอายุการใช้งานก็ประมาณ สี่ถึงหก ปี ตัวนี้รับประกันให้ สี่ ปีนะครับฟิล์มเกรดนี้นะครับจะมีพวกเอฟเฟกต์ก็คือ Self Healing Effect นะครับโดยฟิล์มเกรดนี้เนี่ยยังจะต้องอาศัยความร้อนในการฟื้นฟูสภาพผิวด้วยตัวเองอยู่นะครับแล้วก็จะมีระบบ Hydrophobic Effect น้ำเด้งๆลดการเกิดมลภาวะเหมือนงานเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกนะครับซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าเป็นที่นิยมอยู่พอสมควรนะครับทางร้านก็ก็มักจะไปใช้ติดภายในห้องโดยสารหรือวัสดุที่เป็น piano black สีดำนะครับดำเงาและจุดเสี่ยงแนวปะทะสะเก็ดหินฝากระโปรงหน้ากันชนหน้ากระจังหน้าอะไรพวกนี้นะฮะข้อมือฝาถังส่วนราคานะครับไซส์เล็กสุดนะครับก็จะเริ่มอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น นิดๆนะครับซีรีส์ต่อมานะครับจะเป็น Luxury Series นะครับ Diamond Series แล้วก็ Diamond Extra Series นะครับทั้ง สาม ซีรีส์นี้นะครับจะใช้ Base Material ที่ดีที่สุดใหม่ที่สุดในการผลิตฟิล์มใสกันรอยนะครับดีกว่าฟิล์มเกรด ที พี ยู นะครับที่ใช้ Base Material Lupiso ที่ใช้กันอยู่ทั่วไปตามท้องตลาดนะครับก็คือ ยู ที แอล นะครับนำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับความเคลียร์ความใสเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเหมือนแก้วเลยก็ว่าได้นะครับถ้าเทียบกับ Lupiso หลังจากที่ติดเสร็จแล้วเนี่ยตัว ยู ที แอล เนี่ยจะมีความเรียบเนียนสูงมากนะครับไม่มีคลื่นผิวส้มเลยนะครับและพิเศษที่สุดนะครับฟิล์มทั้ง สาม เกรดนี้นะครับ Luxury Series Diamond Series แล้วก็ Diamond Extra Series นะครับเมื่อเกิดรอยขีดข่วนรอยขนแมวนี่นะครับตัวเนื้อฟิล์มเนี่ยจะสามารถฟื้นฟูสภาพผิวได้เองหรือระบบ Self Healing Effect นะครับโดยที่ไม่ต้องอาศัยความร้อนเลยนะครับก็จะเป็นระบบ Instant Healing นะครับเป็นเทคโนโลยีที่ใหม่ที่สุดในปัจจุบันนี้นะครับและผมเชื่อว่าแบรนด์อื่นๆน่าจะยังไม่มี Base Material ที่เป็น ยู ที แอล ซึ่งทั้ง สาม ซีรีส์นี้จะแตกต่างกันก็คือความหนาแล้วก็อายุการใช้งานนะครับ Luxury Series เนี่ยความหนาจะอยู่ที่ หนึ่ง ร้อยเก้าสิบ ไมครอนนะครับจะได้ทั้งความเงางามที่เหนือกว่าและนิยมติดรอบคันมากกว่า Bright Series นะครับเพราะว่าเพิ่มงบประมาณขึ้นมาอีกนิดหน่อยก็ได้ใช้ฟิล์มใสกันรอยเนี่ยที่เทคโนโลยีทันสมัยที่สุดในปัจจุบันนี้นะฮะแล้วก็ราคาเนี่ยไม่ได้สูงอย่างที่คิดนะครับรถไซส์เล็กติดรอบคันเนี่ยราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าจะเอาหนาขึ้นมาอีกเนี่ยก็จะขยับมาเป็น สองร้อยสิบห้า ไมครอนนะครับจะเป็นรุ่น Diamond Series นะครับสำหรับรถไซส์เล็กก็จะประมาณแสนนิดๆนะครับตัวนี้จะเหมาะสำหรับคนที่รักในความเร็วคนที่ขับเร็วๆสายซิ่งเนี่ยเหมาะสำหรับที่จะติดตัวนี้นะครับส่วนตัวต่อไปนะครับเป็นตัว Diamond Extra Series นะครับตัวนี้คือที่สุดแล้วจริงๆนะครับตัว Diamond Extra เนี่ยตลาดฟิล์มในเมืองไทยนะครับน่าจะมีอยู่ไม่กี่ค่ายนะครับที่ความหนาหนาถึงขนาดนี้นะครับตัวนี้จะหนาอยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ไมครอนนะครับเหมาะสำหรับซุปเปอร์คาร์แต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ซุปเปอร์คาร์ก็ติดได้นะผมว่านะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบหลงไหลในสีรถเดิมๆอยากดูสีรถเดิมตัวเองนานๆเนี่ยเพราะว่าตัวนี้จะที่สุดทั้งในเรื่องของความเงางามแล้วก็การปกป้องนะครับอาจจะเป็นสีรถที่สั่งผลิตพิเศษก็ได้นะครับที่จะเหมาะกับฟิล์มตัวนี้นะครับอายุการใช้งานก็ประมาณ หกถึงแปด ปีนะครับรับประกันให้ หก ปี จริงๆแล้วเนี่ยทางโรงงานเนี่ยเขาเคลมมาเนี่ยให้มากกว่า หก ปี แปด ปีนะครับเป็น สิบ ปีเลยแต่ทีเนี้ยด้วยความที่อากาศบ้านเราแดดบ้านเราเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรนะครับก็เลยลดลงมาเหลือแค่ หก ปี แปด ปีก็พอนะครับสรุปก็คือตัว Diamond Extra Series ตัวนี้คือที่สุดของฟิล์มใสกันรอยแล้วนะครับทั้งเรื่องของความเงางามความหนาการปกป้องนะครับเนื่องจาก base material ในการผลิตเนี่ยก็จะสามารถฟื้นฟูสภาพผิวตัวเองเนี่ยได้เลยโดยที่ไม่ต้องอาศัยความร้อนนะครับทั้งระบบ Super Hydrophobic Effect นะครับ Super Self Cleaning Effect เอาเป็นว่าตัวนี้คือศูนย์รวมความบันเทิงเลยนะครับของฟิล์มใสกันรอยและอีกสองซีรีส์สุดท้ายจะเป็นฟิล์มใสกันรอยแบบด้านนะครับจะมีทั้งหมดอยู่สองเกรดนะครับจะมีความหนาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ไมครอน แล้วก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ไมครอนนะครับวัสดุที่ใช้เป็น base material ลูพิโซนะครับราคาเริ่มต้นไซส์เล็กสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ไมครอนอยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับและ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ไมครอนราคาเริ่มต้นไซส์เล็กสุดนะครับอยู่ที่ แปดหมื่น บาทนะครับทั้งสองซีรีส์นี้จะต่างกันแค่ความหนาแล้วก็อายุการใช้งานนะครับทีนี้นะครับเราก็ได้รู้ข้อมูลเบื้องต้นแล้วนะครับก็จะมาพิจารณาว่าจะใช้ฟิล์มแบบไหนดีจะเป็น Amass ออกแบบมาเพื่อสำหรับคนงบประมาณไม่มากนักนะครับแต่ก็อยากได้ฟิล์มใสกันรอยคุณภาพที่อยู่ในเกณฑ์ระดับมาตรฐานทั่วไปนะครับติดออกไปแล้วก็จะปกป้องได้จริงนะครับมีเลือกหลายเกรดนะครับหลายซีรีส์ตามงบประมาณตามความเหมาะสมของการใช้งานนะครับแต่สำหรับใครที่งบประมาณถึงนะครับอยากได้เป็นแบรนด์ เอ พี เอฟ หรือแบรนด์ Armor นะครับซึ่งฟิล์มใสกันรอยของแบรนด์ เอ พี เอฟ เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับคนที่ชอบงานเงาเงาสวยๆนะครับสไตล์ car detailing งานที่มีความเรียบเนียน มีการเตรียมผิวสวยๆก่อนที่จะติดฟิล์มเนี่ยนะครับก็จะแนะนำเป็นตัวของ เอ พี เอฟ นะครับมากกว่าหรือ Armor Paint Protection Film นะครับอย่าง P Care ของเราก็มีทั้งหมดสองสาขานะครับรุ่นที่ขายดีก็จะมีตัว Luxury Series แล้วก็ Diamond Extra Series นะครับเนื่องจากเทคโนโลยีฟิล์มที่ทันสมัยแล้วก็การเตรียมผิวที่ใช้เทคนิคพิเศษก่อนติดตั้งนะครับทำให้สองซีรีส์นี้เป็นที่นิยมของพวกเรานะครับถ้าจะให้ดีนะครับเข้ามาดูงานจริงที่ร้านกันก่อนก็ได้นะครับมาดูตัวอย่างเนื้อฟิล์มให้เห็นกันชัดๆนะครับจะได้ตัดสินใจ ง่ายๆ ดูในคลิปหรือในภาพเนี่ยอาจจะมองไม่ออกนะครับและที่สำคัญนะครับงานจะสวยหรือไม่สวยเนี่ยขึ้นอยู่กับเทคนิคการเตรียมผิวด้วยนะครับเทคนิคการติดตั้งนะครับปัจจุบันเทคนิคการติดตั้งก็จะมีอยู่สองแบบนะครับติดตั้งระบบ freehand แล้วก็การติดตั้งแบบการตัดแบบด้วยระบบซอฟต์แวร์นะครับซึ่งการติดตั้งแบบตัดแบบด้วยระบบซอฟต์แวร์เนี่ยจะลดการใช้คัตเตอร์ลงไปเนี่ยเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะและจะสวยนานไม่นานด้วยนะครับขึ้นอยู่กับงานบริการหลังการขายเหมือนเดิมนะครับโทรมาหารือกันเบื้องต้นก่อนก็ได้นะครับท่านใดที่คิดไม่ออกว่าจะใช้ซีรีส์ไหนดีเนี่ยโทรกริ้งเดียวรู้เรื่องครับผมสวัสดีครับ